สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง เวทนาหรือความรู้สึกนะคะ อืม โดยจะดูจากเนื้อหาในพหุเวทนิยสูตรกันเลย
ครับผม
เป้าหมายก็คือ อยากจะลองมาทำความเข้าใจดูว่า เออ การจำแนกประเภทความรู้สึกเนี่ยเป็นยังไง แล้วก็มุมมองเรื่องความสุขที่มันอาจจะลึกซึ้งกว่าที่เราคุยคุยกันทั่วไปเนี่ยค่ะ มันมีอะไรบ้าง
ครับ เรื่องนี้เอ่อมีจุดเริ่มต้นที่น่าสนใจนะครับ คือเป็นบทสนทนาที่เชตวนาราม
ค่ะ
ระหว่างพระอุทายีกับช่างไม้ชื่อปัญจกังคะ คือท่านมีความเห็นต่างกันนะครับ เรื่องจำนวนประเภทของเวทนา
อ้าว ต่างกันยังไงคะ พอจะเล่ารายละเอียดได้ไหมคะ
ได้ครับ คือทางพระอุทายีท่านก็เข้าใจว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยสอนเวทนาไว้สามอย่างนะ
อืม สามอย่าง
ครับ ก็คือสุขเวทนาหรือรู้สึกสุข ทุกขเวทนารู้สึกทุกข์ แล้วก็อทุกขมสุขเวทนา คือไม่ทุกข์ไม่สุขแบบเฉยๆนะครับ
อ๋อค่ะ สุข ทุกข์ เฉยๆ อันนี้ก็ดูเหมือนจะตรงไปตรงมานะคะ
ใช่ครับ แต่ทีนี้คุณปัญจกังคะช่างไม้เนี่ยท่านมองต่างออกไป
อ้าวเหรอคะ เขามองว่ายังไงคะ
ท่านแย้งว่าจริง ๆ พระพุทธเจ้าตรัสไว้แค่สองอย่าง คือสุขกับทุกข์
เอ๊ะ แล้วไอ้ความรู้สึกเฉยๆ หายไปไหนล่ะคะ
นั่นน่ะสิครับ คุณปัญจกังคะท่านให้เหตุผลว่าไอ้ความรู้สึกเฉยๆ หรืออทุกขมสุขเวทนาเนี่ย จริง ๆ มันถูกรวมเข้าไปอยู่ในสิ่งที่เรียกว่าสุขอันสงบอันประณีตไปแล้ว
อ๋อ คือมองว่าความเฉยๆ นี่ก็เป็นสุขแบบละเอียดละเอียดรูปแบบหนึ่ง ก็น่าคิดนะคะ มุมนี้
ครับ น่าคิดมาก แต่ว่าในบทสนทนาเนี่ยทั้งสองท่านก็เอ่อยืนยันความเห็นของตัวเอง
ต่างคนต่างมั่นใจในสิ่งที่ตัวเองเข้าใจมา
ใช่ครับ ยืนยันกันไปมาถึง สาม ครั้งเลยนะ แต่ก็ไม่มีใครยอมเปลี่ยนใจ
โหสามรอบ แล้วจบยังไงคะเนี่ย คุยกันไม่รู้เรื่องแบบนี้
ก็เลยต้องมีคนกลางครับ สุดท้ายพระอานนท์ท่านก็เลยนำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระพุทธเจ้าโดยตรงเลย
อ๋อ ให้พระพุทธเจ้าตัดสินเลย แล้วพระองค์ทรงว่ายังไงคะ ตกลงสองหรือสามประเภทกันแน่
ประเด็นนี้แหละครับที่น่าสนใจ พระองค์ไม่ได้ทรงฟันธงว่า สอง หรือ สาม ถูก
เอ้าเหรอคะ
ครับ แต่ทรงชี้ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยพระองค์เคยแสดงธรรมเรื่องเวทนาไว้หลายแบบมากๆเลยครับ ใช้คำว่าโดยปริยาย
โดยปริยาย หมายความว่ายังไงคะ
ก็คือแสดงไปตามนัยยะหรือตามจุดมุ่งหมายในแต่ละบริบทนะครับ บางทีก็แสดงเป็น สอง ประเภทบ้าง สาม บ้าง ห้า บ้าง หก หรือแม้กระทั่ง สิบแปด สามสิบหก ไปจนถึง หนึ่งร้อยแปด ประเภทก็เคยมี
โอ้โห เยอะขนาดนั้นเลย อ๋อ แสดงว่าจริง ๆ ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ว่าใครจำผิดจำถูกเรื่องตัวเลข
ถูกต้องครับ
แต่มันอยู่ที่การไปยึดติดกับรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งที่ตัวเองเคยได้ยินมา แล้วไม่ยอมเปิดใจรับฟังคำอธิบายในมุมอื่น หรือตามบริบทอื่น ๆ ที่พระองค์สอนไว้
ใช่เลยครับ พระองค์ตรัสชัดเลยว่า ปัญหาเกิดจากการไม่เข้าใจ ไม่ยอมรับคำอธิบายที่ดีงามของคนอื่น ตามนัยยะต่างๆ ที่ทรงแสดงไว้
อืม อันนี้น่าจะเอาไปปรับใช้ได้กับหลายเรื่องเลยนะคะ ในปัจจุบันการยึดติดกับมุมมองตัวเองเนี่ย
ครับ ผลเสียมันก็คือเกิดการบาดหมางทะเลาะกันที่ในพระสูตรใช้คำแรงเหมือนกันนะครับว่า ทิ่มแทงกันด้วยหอกคือปาก
โอ้โห ฟังดูรุนแรงจัง
ครับ แต่ถ้าเข้าใจกัน เปิดใจรับฟังมุมมองอื่น ก็จะเกิดความสามัคคีปรองดอง พร้อมเพรียงไม่วิวาทกัน
เข้าใจแล้วค่ะ กุญแจสำคัญคือความเข้าใจบริบทกับความยืดหยุ่นในการตีความนี่เอง พอคลายปมเรื่องจำนวนประเภทของเวทนาไปแล้วเนี่ย ในพระสูตรได้ขยายความต่อไหมคะว่าไอ้ลักษณะหรือระดับของความสุขเนี่ยมันต่างกันยังไงบ้าง
มีครับ มีอธิบายต่อชัดเจนเลย เริ่มจากสิ่งที่คนทั่วไปคุ้นเคยคือ กามคุณห้า
รูป รส กลิ่น เสียงสัมผัสที่น่าพอใจ
ใช่ครับ แล้วความสุขที่เกิดจากสิ่งเหล่านี้ ท่านเรียกว่ากามสุข เป็นสุขทางประสาทสัมผัส
ค่ะ อันนี้เราสัมผัสกันง่ายในชีวิตประจำวัน
แต่พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่า กามสุขเนี่ยเอ่อยังไม่ใช่ที่สุดนะ ยังมีความสุขแบบอื่นที่ดียิ่งกว่า และประณีตกว่านั้นอยู่อีก
สุขที่ละเอียดกว่าคืออะไรคะ
ก็คือสุขที่เกิดจากสมาธิ หรือที่เรียกว่าฌานนะครับ ในระดับต่างๆ
อ๋อ สุขจากสมาธิจากการทำฌาน
ครับ พระสูตรก็จะไล่ระดับไปเลย ตั้งแต่สุขที่เกิดจากความสงัด หรือวิเวกในฌานที่หนึ่งปฐมฌาน
ค่ะ
แล้วก็สุขจากสมาธิที่แน่วแน่จิตตั้งมั่นในฌานที่สองทุติยฌาน
อืม ละเอียดขึ้นไปอีก
ครับผม แล้วก็สุขที่มาพร้อมกับอุเบกขา คือความวางเฉย แล้วก็มีสติรู้ตัว อันนี้ในฌานที่สามตติยฌาน
ค่ะ
ไปจนถึงฌานที่สี่จตุตถฌาน อันนี้จะเหนือสุขเหนือทุกข์แล้วนะครับ เหลือแต่สติที่บริสุทธิ์ เพราะอุเบกขา
โห ฟังดูสงบมากเลยนะคะ แล้วมีสูงกว่านี้อีกไหมคะ
มีครับ ยังมีอรูปฌานอีกสี่ขั้น ซึ่งเป็นสภาวะทางจิตที่เอ่อละเอียดลึกซึ้งยิ่งยิ่งขึ้นไปอีก
แล้วอะไรคือที่สุดคะ สูงสุดเลย
สูงสุดที่กล่าวถึงในพระสูตรนี้คือ สัญญาเวทยิตนิโรธครับ คือการดับไปของสัญญา ความจำได้หมายรู้ และเวทนาความรู้สึก
เอ๊ะ การดับความรู้สึกเหรอคะ มัน มันจะเรียกว่าเป็นสุขได้ยังไงคะ ถ้าไม่มีความรู้สึกแล้ว
คำถามนี้ดีมากครับ พระองค์ทรงเหมือนจะทราบว่าจะมีคนสงสัยแบบนี้แหละ
เหรอคะ แล้วท่านอธิบายว่ายังไง
ท่านชี้แจงว่าคำว่าสุขในที่นี้เนี่ยมันไม่ได้หมายถึงแค่สุขเวทนา คือความรู้สึกสบายกายสบายใจแบบที่เราคุ้นเคยเท่านั้นที่ถึงเป็นสภาวะที่เอ่อปราศจากทุกข์โดยสิ้นเชิงแล้ว เป็นความสงบอย่างแท้จริง พระองค์ก็ทรงบัญญัติเรียกว่าสุขได้เหมือนกัน
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เป็นความสุขในความหมายที่กว้างกว่า ลึกซึ้งกว่า แค่ความรู้สึกทางกายทางใจปกติ
ถูกต้องครับ เป็นความสุขในเชิงสภาวะที่ปลอดโปร่ง สงบระงับอย่างแท้จริง
สรุปแล้วพหุเวทนิยสูตรนี้ให้บทเรียนสำคัญหลายอย่างเลยนะคะ ทั้งเรื่องการไม่ยึดติดกับคำสอนรูปแบบเดียว การเปิดใจรับฟังมุมมองตามบริบทต่างๆ เพื่อลดความขัดแย้ง
ครับผม อันนั้นเรื่องวิธีการทำความเข้าใจ
แล้วก็ยังชี้ให้เห็นมิติของความสุขอีกว่ามันมีหลายระดับมากๆ ตั้งแต่สุขพื้นฐานที่เราสัมผัสได้ง่าย ๆ ไปจนถึงสภาวะทางจิตที่ โอ้โห ละเอียดประณีตมากๆเลย
ใช่ครับ หัวใจคือการไม่ยึดติดรูปแบบ แล้วก็การตระหนักว่าความเข้าใจที่ต่างกันมันอยู่ร่วมกันได้นะ ถ้าเรามองจากคนละนัยยะคนละมุมมอง
ค่ะ สุดท้ายนี้ก็น่าจะมีประเด็นให้เราได้กลับไปคิดต่อนะคะ
ครับ คือการที่เราได้รู้ว่าความรู้สึกหรือความสุขเนี่ย มันมีทั้งประเภทแล้วก็ระดับที่มันหลากหลายกว่าแค่ที่เราคิดง่าย ๆ ว่าสุขหรือทุกข์แค่นั้นนะครับ
อืม ค่ะ
มันอาจจะเอ่อส่งผลต่อวิธีที่เรามองหาความสุขในชีวิต หรือวิธีที่เราพยายามจะเข้าใจประสบการณ์ของคนอื่น ๆ รอบตัวเราได้ยังไงบ้าง
อืม น่าคิดจริง ๆ ค่ะว่าการเข้าใจความละเอียดอ่อนตรงเนี้ยจะเปลี่ยนมุมมองของเราต่อตัวเองและคนอื่นได้แค่ไหน
ครับผมก็น่าจะเป็นคำถามที่ฝากไว้ให้ไปลองขบคิดกันดูนะครับ